แสดงการใช้งานโมดูลนะครับ เป็นโมดูล LED นะครับ LED 7 segment นะครับ 8 digit หรือ 8 หลักนะครับ อันนี้ก็คือตัว 7 segment นะครับ แล้วก็ใช้บอร์ด Node MCU นะครับ ESP8266 นะครับ อ่านค่าจากตัว pot นะครับ หรือตัว volume ปรับค่าแรงดันนะครับ ที่ A0 นี่นะครับ A0 สีเขียวนี่นะครับ แล้วก็นำมา display นะครับ โดยใช้การสื่อสารแบบ SPI เดี๋ยวเราจะมาปรับ volume กัน อันนี้มันต่อบน protoboard นะ ถ้าเกิดสายนี้ขยับไปนิดนะครับ ก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยผิดพลาดได้ พอการสื่อสารผิดพลาดตัวเลขนี้ก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ หมายความว่าอาจจะตัวเลขอาจจะหายไปแล้วก็มีตัวเลขแสดงขึ้นมาเต็มนะครับ โอเค นี้ก็ลดลงแล้ว แล้วก็เพิ่มขึ้น ตัว volume นี่ไม่ค่อยละเอียดมากนะครับ ค่าแกว่งแล้วก็อยู่ที่สายสัญญาณด้วยนะครับ เต็มละ 1024 นะครับ ลดลงมา ลดลงมา นี่ครับตัวเลขชัดๆ ลดได้ประมาณนี้ครับ ปรับ volume ขึ้นใหม่ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของคอร์สเรียนออนไลน์นะครับที่กำลังจัดทำอยู่นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่อง Node MCU นี่แหละครับ ด้วย ESP8266 ปูพื้นฐานนะครับ จนถึง มาออกแบบ Internet of Things แบบง่ายๆนะครับ ก็มีการค่าอุณหภูมิความชื้นนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมรีเลย์นะครับ แล้วก็เปิดปิดอุปกรณ์ได้ เห็นสถานะการเปิดปิดอุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานอันนึงนะครับในการอ่านค่าแรงดันอนาล็อกนะครับ เผื่อไว้ใช้ในการอ่านค่าเซ็นเซอร์ที่ให้ข้อมูลเป็นอนาล็อก แล้วก็ไปได้เพย์บน IoT ก็ได้ นะครับ ถ้าสนใจก็ลองไปดูที่ เฟซอบรมไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เราก็มีเนื้อหานำเสนออยู่ทุกวันเลยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ